สวัสดีค่ะ พบกับครูสวยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ ในชั้นปที่ปหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะคะคุณครูขอกระซิบนิดนึงนะคะ ข้อสอบของเรานะคะอันนี้อาจจะเป็นการติวที่ดีที่สุดเลยนะคะ นี่คือข้อสอบของเรามีแน่นอนนะคะ โจทย์อาจจะไม่ใช่แบบนี้แต่จะเป็นคล้ายแบบเดียวกันนะคะมาดูในข้อที่หนึ่งนะคะสามสิบหกนะคะลบกับอะไรได้เท่ากับยี่สิบห้านะคะเรียนฟังเลยนะคะ ถ้าวิธีการลบนะคะ ถ้าเราหาตัวลบนะคะ เราจะเอาสองตัวที่เหลือนะคะ แบบนี้นะคะสองตัวที่เหลือนี้มาลบกันนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็นสิบเอ็ดนะคะต่อมานะคะ ถ้าข้อที่สองนะคะยี่สิบเจ็ดนะคะลบจุดๆได้เท่าสิบกับสิบสามนะคะอะไรลบสิบอ่ายี่สิบเจ็ดลบอะไรได้เท่ากับสิบสามบ้างนะคะเราก็จะเอาสองตัวที่เหลือนะคะมาลบกันนะคะก็จะได้เท่าไหร่คะเจ็ดลบสามได้สี่ สองลบหนึ่งได้หนึ่งได้เท่ากับสิบสี่นะคะต่อมาข้อที่สามนะคะถ้าหาตัวตั้งของวิธีการลบนะคะถ้าหาตัวตั้งของวิธีการลบนะคะซึ่งตัวตั้งของวิธีการลบจะต้องมีค่ามากที่สุดเราก็เอาสองตัวที่เหลือนะคะมาบวกกันสิบสองบวกยี่สิบหกก็ได้เท่ากับสามสิบแปดนะคะก็จะได้คำตอบง่ายๆนะคะต่อมานะคะข้อที่สี่ถ้าหาตัวตั้งของวิธีการบวกนะคะถ้าหาตัวตั้งของวิธีการบวกนะคะเราก็จะเอาสองตัวที่เหลือนะคะมาลบกันนะคะก็จะได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะสามสิบเจ็ดลบสิบได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะต่อมานะคะข้อที่ห้าเช่นเดียวกันค่ะถ้าหาตัวตั้งของวิธีการบวกนะคะเราจะเอาสองตัวที่เหลือมาทำอะไรกันคะเอามาลบกันนะคะก็จะได้สามสิบเก้านะคะลบยี่สิบก็ได้เท่ากับสิบเก้านะคะข้อที่หกเหมือนกันค่ะถ้าหาตัวตั้งของวิธีการบวกนะคะอ่าก็คืออะไรเอ่ยบวกห้าแล้วได้เท่ากับสามสิบหกเราก็สองตัวที่เหลือมามาทำอะไรกันคะมาลบกันนะคะสามสิบหกลบสิบห้าก็ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดอันนี้คือวิธีการหาคำตอบง่ายๆนะคะอีกแบบหนึ่งนะคะต่อมานะคะข้อที่ต่อไปนะคะข้อข้างล่างนะคะเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างนะคะข้อที่หนึ่งนะคะสามสิบแปดนะคะลบกับอะไรนะคะได้เท่ากับยี่สิบสี่เราก็สองตัวที่เหลือมาลบกันก็จะได้เท่ากับสิบสี่นะคะ ต่อมานะคะ ยี่สิบเก้า นะคะ ลบกับอะไรได้เท่ากับ สิบเก้า คะ ยี่สิบเก้า ลบกับอะไรได้เท่ากับ สิบเก้า คะ แล้วก็เอาสองตัวที่เหลือมาลบกัน เก้าลบเก้าเหลือ ศูนย์ สองลบหนึ่งเหลือ หนึ่ง นะคะ อ่า ได้เท่ากับ สิบ นะคะ อ่า มาดูข้อที่สามค่ะ อะไรลบกับ อ่า อะไรบวกกันกับ สิบสอง แล้วได้เท่ากับ ยี่สิบแปด นะคะ อะไรบวกกับ สิบสอง แล้วได้เท่ากับ ยี่สิบแปด เราก็จะเอาสองตัวที่เหลือนะคะ วิธีหาคำตอบนะคะ เอาสองตัวที่เหลือมาลบกันดูซิก็จะได้คำตอบตรงนี้นะคะ แปดลบสองเหลือหกนะคะ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้เท่ากับ สิบหก นะคะ อ่า ในข้อที่สี่กับข้อที่ห้า ข้อที่หก เด็กๆไปทำเองนะคะลูก ไปทำเองลองดูนะคะ อ่า ให้นักเรียนเปิดมาดูหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ นักเรียนมาดูหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ อ่า หนึ่งข้อที่หนึ่งนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างนะคะ นักเรียนดูนะคะ สิบห้า นะคะ กับ สามสิบหก ซึ่งนะคะ สามสิบหก ตัวนี้สีเขียวๆนี้เขาเรียกว่าผลบวกใช่ไหมคะ เราก็จะมาหาค่ะว่าอะไรบวกกับ สิบห้า แล้วได้เท่ากับ สามสิบหก บ้างนะคะ ครูซึ่งครูสวยบอกไปแล้วนะคะ ถ้าหาตัวลบของวิธีการลบนะคะ เราจะต้องเอาสองตัวที่เหลือมาลบกัน เราก็จะเอา สามสิบหก มาลบกับ สิบห้า ลองดูซิจะได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ อ่า หกลบห้าเหลือหนึ่งนะคะ สามลบหนึ่งเหลือสอง คำตอบก็คือ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ข้อนี้เหมือนกันนะคะ ข้อที่สองนะคะ หาตัวบวกของวิธีการบวกนะคะ เราก็จะเอา ยี่สิบเก้า ลบด้วย สิบสอง ยี่สิบเก้า ลบด้วย สิบสอง นะคะ ได้เท่ากับ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ข้อที่ต่อไปนะคะ ข้อที่สองใหญ่นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างนะคะ เราก็มาหานะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สามสิบหก ลบกับอะไรได้เท่ากับ สิบสี่ นะคะ วิธีการหาคำตอบนักเรียนก็เอา สามสิบหก นะคะ มาลบกับ สิบสี่ นะคะ ก็จะได้ตัวลบทันทีนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสอง นะคะ ส่วนข้อสองนะคะ อะไรเอ่ยนะคะ ลบบวกกับ สิบสอง ได้เท่ากับ สามสิบเก้า เราก็เอา สามสิบเก้า มาลบกับ สิบสอง ก็จะได้คำตอบตรงนี้นะคะ ได้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ส่วนข้อสามนะคะ เด็กๆทำเองนะคะ ลองทำเองนะคะ ซึ่งนะคะ ถ้านักเรียนจำได้นะคะ คุณครูก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ถ้านักเรียนหาตัวลบของวิธีการลบนะคะ เราจะเอาสองตัวที่เหลือที่เขากำหนดนะคะ มา ลบกันก็จะได้คำตอบนะคะ แต่ถ้า โจทย์ให้หาตัวตั้งของวิธีการลบนะคะ เราก็จะเอาสองตัวที่เหลือมาบวกกัน เพราะว่าตัวตั้งของวิธีการลบจะต้องมีค่ามากที่สุดนะคะ นอกนั้นนะคะ เราก็จะหาโดยวิธีการหาโดยเอาสองตัวที่เหลือมาลบกันนะคะ อย่าลืมนะคะ คลิป ง่ายๆนะคะ ทริคง่ายๆในการหาคำตอบนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ทำแค่สองหน้านะคะ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม และหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะสำหรับวันนี้ครูสวยก็ขอบคุณมากเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ